ดูเพื่อนสิ ไม่เห็นต้องสอนแบบนี้ซ้ำๆเลย เร็วๆสิ ชักช้าอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็สายเหมือนเดิมอีก ไม่เอาไหนเลยอ่ะ ทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จสักที ทำไมสอนไม่จำเลยอ่ะ หัดฟังบ้างสิ คุณพ่อคุณแม่เคยพูดกับลูกแบบนี้ไหมคะ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยรักลูกนะคะ แต่ว่าคำบางคำที่เราพูดไป มันอาจจะเป็นคำพูดธรรมดาธรรมดา แค่ประโยคเดียวเนี่ยแหละค่ะ เหมือนกับไม่มีอะไร แต่ว่ามันแฝงความเจ็บปวด ทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่าด้อยค่า สร้างบาดแผลทำร้ายใจลูก อาจจะฝังใจลูกไปตลอดชีวิตโดยที่พ่อแม่ไม่รู้ตัวค่ะ เจ็ดคำพูดต่อไปนี้เป็นคำพูดพิษที่พ่อแม่เผลอพูดกับลูกโดยไม่รู้ตัว ทำไมไม่เป็นเหมือนคนอื่นเลย ประโยคนี้ทำร้ายลูกยังไง ทำให้ลูกของเราคิดว่าตัวเองไม่ดีพอค่ะ ผลเสียที่เกิดกับลูกก็คือ เสี่ยงทำให้ลูกของเราเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำและมีความวิตกกังวล ลูกอาจจะโตมาเป็นคนที่เอาตัวเองเนี่ยค่ะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับการยอมรับ เด็กที่เติบโตมาด้วยการที่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแบบนี้เนี่ยจะมีแนวโน้มพัฒนาไปเรื่องของโรควิตกกังวล แล้วก็ภาวะความไม่มั่นใจตัวเองสูง ซึ่งสูงกว่าคนทั่วไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคุณพ่อคุณแม่ควรพูดยังไง พูดแบบนี้ค่ะ ลูกมีข้อดีของตัวเองนะ พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกมีความพยายามจ้ะ ลูกไม่ต้องเหมือนใคร แค่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดจ้ะ ถ้าทำไม่ดีจะไม่รักแล้วนะ ประโยคนี้ทำลายลูกยังไง คือการใช้เงื่อนไขความรักไปควบคุมลูก ผลเสียที่เกิดกับลูกก็คือว่าจะทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกกลัวการถูกทอดทิ้ง รู้สึกว่าความรักเนี่ยต้องมีเงื่อนไข และเด็กที่โตมากับพ่อแม่ที่ใช้เงื่อนไขของความรักแบบนี้นะคะ จะมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาทางด้านจิตใจ หวาดระแวง ไม่กล้าเปิดใจกับใคร ผูกพันกับใครแบบไม่มั่นคง มีความห่างเหิน สูงกว่าคนทั่วไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณพ่อคุณแม่ควรพูดกับลูกยังไง พูดแบบนี้ค่ะ พ่อแม่รักหนูเสมอนะ ไม่ว่าหนูจะเป็นยังไง พ่อแม่อยากให้หนูทำดี มันจะช่วยตัวหนูเองนะ เลิกทำตัวอ่อนแอเป็นเด็กน้อยได้แล้ว ประโยคนี้ทำลายลูกยังไง ลูกของเราจะรู้สึกเก็บกดอารมณ์ ไม่กล้าแสดงทางอารมณ์ ไม่รู้จักจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง ผลเสียที่เกิดกับลูกก็คือ การบอกให้ลูกเลิกอ่อนแอเนี่ยทำให้ลูกรู้สึกว่าความอ่อนแอเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดค่ะ เด็กที่ถูกห้ามไม่ให้แสดงอารมณ์ จะส่งผลให้เก็บกด แล้วก็ไม่เรียนรู้วิธีการจัดการอย่างเหมาะสม และโตไปเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของการจัดการอารมณ์ และมีแนวโน้มเป็นโรควิตกกังวล ภาวะซึมเศร้าสูงกว่าคนปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณพ่อคุณแม่ควรพูดกับลูกยังไง พูดแบบนี้ค่ะ หนูเสียใจใช่ไหม แม่เข้าใจนะ ร้องไห้ได้จ้ะ ทุกคนมีวันที่รู้สึกแย่ได้นะลูก ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้เรื่องเลย ประโยคนี้ทำลายลูกยังไง อันนี้นะคะ มันเป็นการทำลายความเชื่อมั่นให้ลูกค่ะ และลูกเนี่ยจะกลัวความล้มเหลว ผลเสียที่เกิดกับลูกก็คือ ลูกจะเริ่มเชื่อว่าตัวเองไม่ได้เรื่อง คิดถึงตัวเองในเชิงลบ ว่าเราไม่เก่ง ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ดี ส่งผลให้ลูกเนี่ยไม่กล้าลงมือทำอะไร ไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ เพราะว่ากลัวความล้มเหลวนั่นเอง โตขึ้นมาก็จะเสี่ยงพูดหรือว่าคิดถึงแต่ตัวเองเชิงลบ แล้วก็เสี่ยงเป็นภาวะซึมเศร้า และทำให้โอกาสประสบความสำเร็จนั้นลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อแม่ควรพูดกับลูกยังไง พูดแบบนี้ค่ะ ครั้งนี้พลาดไม่เป็นไร ลองใหม่ได้จ้ะลูก พ่อแม่เชื่อว่าหนูพัฒนาได้นะ มาลองทำกันอีกครั้งนะ ก็รู้อยู่ว่าทำไม่ได้ ยังจะฝืนทำอีกทำไม ประโยคนี้ทำลายลูกยังไง เป็นการปิดกั้นการพยายามความเชื่อมั่นของลูก แล้วก็ทำให้ลูกนั้นยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะ ผลเสียที่เกิดกับลูกก็คือทำให้ลูกเนี่ยไม่กล้าลองสิ่งใหม่ และมีความคิดว่าพยายามไปก็ไม่มีประโยชน์ ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ยอมรับความล้มเหลวมากกว่าที่จะพยายาม พอลูกโตขึ้นมาเนี่ยก็จะกลายเป็นเด็กที่ขาดความมั่นใจ ไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ไม่มีความพยายาม คุณพ่อคุณแม่ควรพูดกับลูกยังไง พูดแบบนี้ค่ะ ลองดูสิลูก ถ้าพลาดก็ไม่เป็นไร พ่อแม่อยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรนะ ถ้าครั้งแรกไม่ได้ ลองใหม่ได้จ้ะ พ่อแม่เหนื่อยนะ ที่ต้องเลี้ยงลูกแบบนี้ ประโยคนี้ทำร้ายลูกยังไง ลูกจะมีความรู้สึกวิตกกังวล รู้สึกผิดที่ตัวเองเนี่ยเกิดมา คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาระของพ่อและแม่ค่ะ ผลเสียที่เกิดกับลูกก็คือ ลูกจะโตมากลายเป็นคนที่ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะว่ากลัวคนไม่รัก กลัวคนอื่นจะผิดหวัง พยายามทำให้ทุกคนเนี่ยพอใจจนลืมความรู้สึกของตัวเองไป แล้วก็เสี่ยงที่จะเป็นคนที่โหยหาความรัก มีแนวโน้มวิตกกังวลมากกว่าคนอื่น และจะมีปัญหาความสัมพันธ์เรื่องความมั่นใจในตัวเองด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรพูดกับลูกยังไง พูดแบบนี้ค่ะ พ่อแม่ถึงจะเหนื่อยแต่มีความสุขที่ได้ดูแลลูกนะ การเป็นพ่อแม่เนี่ยมีเรื่องหนักแต่พ่อแม่รักหนูเสมอนะ อย่าถามเยอะน่ารำคาญ ประโยคนี้ทำร้ายลูกยังไง มันเป็นการปิดกั้นการเรียนรู้ ปิดกั้นเรื่องความคิดสร้างสรรค์ และคิดว่าไอ้ความสงสัยของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องผิดค่ะ ผลเสียที่เกิดกับลูกก็คือ ลูกจะเป็นเด็กที่ไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำ สงสัยอะไรก็ไม่กล้าถาม ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น เป็นการทำลายความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จินตนาการของลูก ทำให้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของลูกเนี่ยลดลงกว่าเด็กคนอื่นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเสี่ยงที่โตมาจะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าหาคำตอบให้กับชีวิตตัวเอง แล้วคุณพ่อคุณแม่ควรพูดกับลูกยังไง พูดแบบนี้ค่ะ คำถามนี้ดีจังเลยลูก มาคิดหาคำตอบด้วยกันไหม พ่อแม่อาจจะไม่รู้คำตอบนะ แต่ว่าจะหาข้อมูลมาให้ลูกนะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างคำพูดที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมักจะเผลอพูดกับลูกโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะคำพูดของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแค่เปลี่ยนนิดเดียวจะทำให้มีพลังที่สร้างความเชื่อมั่น ความมั่นใจและสร้างอนาคตให้กับลูกได้ อย่างเช่น ลูกทำดีที่สุดแล้ว พ่อแม่ภูมิใจในตัวลูกนะ ไม่เป็นไรลองใหม่นะ ลองดูสิลูก พ่อแม่เชื่อว่าหนูทำได้ ร้องไห้เลยลูก พ่อแม่เข้าใจว่าหนูเสียใจ เห็นไหมคะว่าคำพูดของคุณพ่อคุณแม่สร้างพลังเชิงบวกให้กับลูกได้ มาเปลี่ยนคำพูดใหม่ด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะสายเกินไป วันนี้เริ่มทำเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครทำคะ ขนมใครทำคะ ไหนบอกสิ ขนมใครทำคะ อุ้ย ขนมใครทำคะ โอ้โห แล้วจามใส่ขนมซะด้วยสิเนี่ย อยากกินไหมคะ อยากกินไหมคะ ไหน ไหนแกะเลยสิ แกะเลย นี่เอ๊ะดึงขึ้นมาสิคะ ว้าว ไหนดูรูปก่อนสิ โอ้โห นี่ไงรูปของกระลองเฮ้ย เฮ้ย จับดีๆ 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 โอ้ ชอบไหม ชอบไหม เดี๋ยวมาเล่นอีกนะคะ โอ้โห พอแล้วค่ะ พอแล้ว ให้กินแค่สองอัน เอาอันไหนก่อน กินแค่สองอัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินค่ะ